สวัสดีค่ะ ป้าโมนาพาแซ่บสะใภ้เดนมาร์กค่ะ วันนี้ป้าโมนาก็อยากจะนำเสนอและก็แนะนำเนาะ คนไหนที่ไปเที่ยวเชียงใหม่นะคะ พักในเมืองนะคะ แบบสบายๆเนาะ คีย์การ์ดสะดวกง่ายแล้วก็มาตรฐาน แล้วก็ safety อย่างมากเลยเนาะ ที่พักของโมนาก็คือ ออนท่าแพค่ะ โมนายินดีนำเสนอเลยนะคะ ที่นอนดีมากๆค่ะ ดูจากที่นอนนะคะ ตึงเป๊ะ โมนาว่าที่นอนเขาดีมากๆเลยนะคะ สนใจติดต่อก็ search ในอินเทอร์เน็ตเลยนะคะ ออนท่าแพค่ะ อยู่ในตัวเมืองเนาะ เมืองเชียงใหม่ สามารถเดินไปเที่ยวได้นะคะ อาหารรอบๆข้างและประชาชนรอบๆที่พักรอบๆโรงแรมนะคะ ใจดีมาก น่ารักมาก ตื่นเช้ามาก็มีอาหารนะคะ คุณอยากจะกิน มีอาหารรถเข็นนะคะ เป็นรถเข็นเนาะ แกวางขายหน้าโรงแรมเลย อาหารเหนือนะคะ ห้องลุง โอ้โห แบบ คือเราทรหดขึ้นไปนอน อ่า เขาเรียกว่าอะไร บนภูเขามากันก่อนเนาะ พอมาถึงในเมือง มันมีความรู้สึกว่า ฮ่า เราได้นอนที่นอนดีๆกันมั่งแล้ว อะไรเงี้ย มีน้ำให้ มีรองเท้าให้นะคะ มีหมวก คือมีทั้งหมดบนโต๊ะเลยนะคะ นั่นน่ะ คือให้ทั้งหมดเลยนะคะ เราก็สามารถใช้ได้เลย นำเสนอลุงมาถึงก็กระโดดเลย ได้นอนที่สบายๆแล้ว คือตอนที่เราไปเที่ยวบนภูเขาก็คือก็นิดหน่อยเนาะ ทรหดเนาะ สมบุกสมบันกัน เดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปนะคะ ที่ไปเที่ยวบนภูเขาเนาะ อันนี้เป็นเที่ยวในเมือง แท้จริงอะเราเที่ยวบนภูเขาก่อน แต่โมนาเริ่มไล่คลิปตั้งแต่ท้ายไปหาต้น เพราะว่ามันต้องลบวิดีโอลบรูปไปเรื่อยๆนะคะ โมนารูปเยอะมาก ต้องลบออกจากโทรศัพท์ เป็นทริปที่มีความสุขแล้วก็สนุกสนานนะคะ ที่เชียงใหม่เนาะ เพราะว่าใจใจเราก็ชอบอยู่แล้ว นั่งรถรอบเมืองกันรถแดงนะ ก็ไม่แพงด้วยนะคะ รถแดง ได้เห็น อ่า กำแพงรอบเมืองสี่ทิศอะเนาะ ดูกี่ครั้งก็ไม่เบื่อนะคะ เชียงใหม่ ถึงอากาศกลางวันมันจะร้อนมาก แต่เราก็โอเคนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของป้าโมนาพาแซ่บสะใภ้เดนมาร์กนะคะ สวัสดีค่ะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ มีกินมีใช้เด้อค่ะ บ๊ายบาย เที่ยวต่อไปเชียงใหม่